สวัสดีค่ะ ป้าโมนา สายฮามาแล้วค่ะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไปกินผลไม้ไทยนะคะ ในช่วงที่เรากลับบ้านไทยเนาะ ผลไม้ทุกอย่างอยากให้ลุงได้ทดลองได้ชิมนะคะ วันนี้ก็ชิมมังคุดนะคะ มังคุดอร่อยๆ และแตงโม แตงโมเนี่ยลุงเคยกินอยู่แล้วในบ้านเขาเนาะ แต่ก็อยากให้กินแตงโมบ้านเราบ้าง เราก็ชิมอาหารกันไป อร่อยสนุกสนานและเพลิดเพลินมากเลยค่ะ ดูเนื้อมังคุดนะคะ ขาวๆ นุ่มๆ ฟูๆ เลยค่ะ เนื้อขาวนุ่มฟูมาก อันนี้คือมังคุดไทยเนาะ อร่อยจริงๆค่ะ วันนี้เราซื้อมา สองกิโลนะคะ สองกิโลกินให้หมดนะคะ ไม่เหลือค่ะ โมนากินเก่ง ผลไม้โมนากินเรียบเลย หลังจากกินผลไม้เสร็จ เราก็กินอาหารมื้อเย็นนะคะ วันนี้เป็นข้าวผัดกุ้ง น่ากินไหมคะ เป็นข้าวผัดกุ้งเนาะ กินในหน้าร้านอาหารที่ห้องพักนั่นแหละค่ะ มีร้านอาหารเนาะ อันนี้ก็คือกุ้งแช่น้ำปลานะคะ เป็นอาหารที่เขาย้อยนะคะ จังหวัดเพชรบุรีเนาะ โมนาพักอยู่ที่นั่น โรงแรมข้างทางนั่นแหละค่ะ หาง่ายๆเนาะ วันนี้ก็ดีใจสุดๆที่กินกับลูกชายนะคะ แล้วก็ป้าแมวเนาะ อันนี้ก็คนคือคนเลี้ยงคนดูแลลูกชายของเรานะคะ เขาจะมาในแท็กทีมนะ ใส่เสื้อเหมือนกัน เราเป็นแม่แต่ไม่มีเสื้อแบบเขาใส่ <laughs> ลูกชายชอบกินขนมปังกระเทียมมากเลยค่ะ น้องฟุกชอบกินแบบนี้เนาะ ขนมปังกระเทียมค่ะ กินกันไปคุยกันไปเนาะ นานๆได้เจอกันแล้วก็เจอไม่กี่วัน เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นเหนือลงใต้โมนามาสามสัปดาห์นี่ plan ทุกวันเลยนะคะ มีรายการต้องทำทุกวันเนาะ ต่อไปก็เป็นไข่ลูกเขยค่ะ เมนูสิ้นคิดแต่เราก็อร่อยดีชอบอร่อย พริกทอดกรอบๆหอมๆนะคะ พริกทอดใหม่ๆเนาะ หอมน่ากินมากเลยค่ะ กุ้งแช่น้ำปลานี่ก็ยังเป็นอาหารที่ว่าไปทุกร้านกินทุกร้าน ร้านนี้อร่อยมากค่ะ กินเป็นคำๆจัดเป็นคำๆมาให้เราเลยเนาะ อาหารมื้อค่ำที่เขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะคะ อาหารน่ากินทุกเมนูค่ะ ยิ่งพิซซ่ายิ่งน่ากินแต่โมนาไม่ได้ถ่ายพิซซ่าเนาะ หรืออาจจะถ่ายแล้วลบรูปไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้เป็นคลิปโมนารวบรวมรูปภาพ ถ่ายให้ดูสนุกสนานมีความสุขกันไปเนาะ แม่ลูกเจอนานๆเจอกัน สาม ปีเราเพิ่งได้เจอกันนะคะ เพราะว่าครั้งนี้เราเว้นระยะไป สาม ปีนะคะ ชมคลิปโมนาจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้ป้าโมนาสายฮาด้วยนะคะ สนุกสนาน ขอให้ทุกคนมีกินมีใช้ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ